โอ้ยอุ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 ้ยกระเด็นมือ
เฮ้ยโดนครับวันนี้เปิดหัวแล้วมันไม่ค่อยมาด้วยอ่ะ โอ้โหยังอยู่ไกลอยู่เลยสุดกดดันมากครับ โอ้โห
ประแดงว่ะ
วิ่งเยอะ สวัสดีครับเศษปลาฟิชชิ่งครับผม เหมือนเดิมครับหมายเดิมแต่วันนี้ ก็มาตกปลาเบี้ยวครับแต่ว่าลองตีไป ของสามไม้ครับโดนปลาแดงครับก็เลยกะว่า จะมาเล่นปลาแดงกัน ลองเล่นปลาแดงกันสักแป๊บหนึ่งครับผม ก็เป็นกระดี่ครับผม รอบนี้ก็เอากระดี่รองทรงมาใช้นะครับ ถือว่า เป็นผลงานที่ดีนะผมตก กระดี่ในแม่น้ำไม่ค่อยโดนนะครับ โดนอีกแล้วโอ้โห ไม่ม้วนเลย น่าจะเจอฝูงมันนะครับปลาแดง เสียทรงไปแล้วครับ ถือว่าถูกใจเลยกระดี่ยี่ห้อนี้ เห็นเลยขึ้นเห็นเลยเต้ยปลาแดง <laughs> หางดำเลยอยู่ดีก็หาย ไลน์ไม่ตอบ ตอนแรกกระแทกอย่างถี่เลย
แม่ ตอนกูไปตกนี่กระแทกเอากระแทกเอา
ไม่รู้ว่าฝูงอ่ะ เนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีๆฝูงก็หายนะจ๊ะ ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะฮะ ลงได้ช่วงแรกๆกระแทกดีช่วงแรกอยู่ดีก็หายเลย
A few moments later.
แล้ว
กูเนี่ยให้กูลุ้นมากับตัวเองอีกเนี่ย เดี๋ยวผู้ชวนกู
ค่อยๆกอเลยอะ ค่อยๆเล่นเลยอะ
แดงนะครับ เอ้าโอ้โหดอกเดียวกันเลย
กูถนอมมาตั้งนาน
ปืดตะกี้เลย เอาใหม่เว้ย โถเดียวไง
เดี๋ยวเอาจะ
มัวแต่แกะเบ็ดอยู่นะครับเมื่อกี้ฟาดไปโดนกันเองครับ กระเทยก็ โดนน่าจะโดนปลาอะไรน่าจะเป็นปลาแดงใส่เย็นเว้ยไอ้ห่าเดี๋ยวรุดอีก เอาไป
เอ้ย
เอาไป
ตัวแรกของวันกว่าจะได้
เอาไป
เหนื่อยเลยหลุดแล้วด้วยนะ
นี่นะครับ สวยอยู่ครับหลุดแล้วด้วยครับ มันอย่างนี้นะครับ
โอ้
เฮ้ยมันมาแล้วลองกัดกระยับหน่อยลองดูดิมีเมือกปะ ใช่แหละ ตึง
ตึงแล้ววิ่งปืดเลย
เบ็ดลอกเต้ยตึงปะหรือก็ปล่อยตึงไว้แหละ ก็ได้นะลองคันมันอ่อนลองปล่อยตึงนิดหน่อย เข้าใจความรู้สึกกูเนี่ย <laughs> วันนั้นอย่างนี้เลย
งับโต
โหดอยู่
ต้องทิ้งลึกจริงๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าไซส์ขนาดไหน ครับนาเต้ยโดนครับวันนี้เปิดหัวแล้ว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
น่าจะไซส์ตึงอยู่แหละ
ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ตึงอยู่แล้ว สัตว์เฮ้ยตื่นเต้นแทนเลย แล้วคันมันไม่ค่อยมาด้วยอ่ะ โอ้โหยังอยู่ไกลอยู่เลย โอ้โหวิ่งไปนู่นแล้วโอ้ใช้ดีใช้ดีดีเลยล่ะ ขึ้นผิวแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ยอมเข้า เต้ยสั่นแล้วครับ คันมันอ่อนด้วย ลอยแล้ว เหตุการณ์ตึงเครียด ผมก็ลุ้นครับ แล้วผมมาลุ้น
ใช้สมาธิสุดๆไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วถึงร้อยแล้ว
ผมก็มาลุ้นผมอีกทีนึงเนี่ย จุดผมอ่ะ จุดกดดันมากครับ กดดันสุดๆไม่ได้ว่ะเต้ยไม่ถึง
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
เอาต้องเอาให้ได้ก่อนเอาให้ได้
เข้ามาเฮ้ยหลุดพอดีเลย
เอาให้ได้ก่อนโอ้โห โอ้ย โอ้โหเล่นเหนื่อยเลย โอ้ยไอ้สัส
เฮ้ยพอโล
มันเตยมือสั่น
ตัวนี้พอโล
โอ้ย
ปล่อยแบบไม่เฉียวหัวต่อเลยอ่ะ
โหแล้วถ้าไซส์นู่นอ่ะตึงเข้าตึงเลยแหละ
เหนื่อย
โอ้ โหก็ลุ้นไปด้วย
เล่นเงียบกิ๊บเลยปะล่ะ
ไอ้ก็กดดันน่ะ
ผมว่ากดดัน มันไม่ยอมเข้าอ่ะไอ้แบบเข้ายากกว่าอีคัน24ผมอีก
ก่อนเลยจานเต้ย
นี่ไงแสดงว่าใช่เลยมันมีตัวแต่เราลงไม่ถึงมัน เราก็ไม่กล้าเนาะ นี่ถ้าไม่จนแต้มจริงๆผมก็ไม่ทิ้งหรอก <laughs> มันจนแต้มแล้วไงต้องเอาแล้วอ่ะ
สำหรับการตกปลาในวันนี้นะครับผมมาตกปลา2ชนิดเลยนะครับผมก็จะมีปลาแดงกับปลาเบี้ยวนะครับปลาแดงเนี่ยผมก็จะใช้กระดี่นะครับ การตกของผมเนี่ยผมก็จะปล่อยเหยื่อให้ลงพื้นนะครับแล้วก็กอแล้วก็หยุดแล้วก็กอแล้วก็หยุดนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปลาแดงมันก็จะเข้ามากัดนะครับสำหรับการตกปลาเบี้ยวในวันนี้นะครับผมก็จะปล่อยสายให้มันลงไปลึกหน่อยนะครับก็กะว่าเฉียดเฉียดตอเลยนะครับผมพอคิดว่ามันเฉียดตอแล้วนะครับก็จะค่อยๆกอมานะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเหมือนปลามันจะอยู่ลึกนะครับเกาะตอเลยนะครับเราก็ต้องล้วงลงไปให้ถึงมันนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงในการติดตอนิดนึงนะครับยังไงก็นาๆก็ใช้ประสบการณ์ในการตกหมายตรงนั้นแล้วกันนะครับผมก็ถ้าติดบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะรู้เหลี่ยมรู้ตอเองนะครับผม
แบบค่อยๆหายใจสูดหายใจแล้วอ่ะ
โอ้ย
แล้วกันแล้ว
กัดละโดดเลยครับนาเต้ย
โดนอีกแล้ว
มันหาเหลี่ยมเจอครับแล้วมันก็โดนแล้วครับ วันนี้วันของน้าเขาครับ
โอ้มันจะเล็ก
สู้ๆครับ
ตามมาเลย
ไม่แน่นะไอ้ตัวนั้นก็คิดเหมือนมึงน่ะ ตัว2 โลอ่ะ น่าจะเล็กจริงว่ะ
ไหลตามมันเลย
เล็กก็เอา โอ้ยพันกับของตัวเองสัตว์หมดแล้ว
ตักได้ไหมล่ะ
ได้ เนี่ยมันจะหลุดอีตอนที่สั่นนี่แหละ โอ้โห
ปลาแดงว่ะ
เอ้ยไอ้เต้ยไม่เข้าไอ้เต้ยอุ้ย
ไอ้ อุ้ย
โอ้เท่ากับตัวที่มึงปล่อยกูเลยเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว ผมไม่ได้ปล่อย แกทำตัวเองอย่าพูดอย่างนี้นะ เอาแล้วเอาแล้วเจอเหลี่ยมแล้วไอ้เตยเจอเหลี่ยมแล้ว
ไหนนะเต้ยจับปลาโชว์กล้องหน่อยดิ ทำไมมือสั่นๆวะ
ระทึกทุกตัวเลยอ่ะนี่ครับ
เอ้ยโอเคตัวใหญ่มาก ครึ่งโลได้
Later.
แดงครับ ผมจะโดนแต่ปลาแดงไม่ได้นะครับ ยังอยู่ครับ แต่มันดึงดีเหมือนกันนะ
ของไว้ก่อน
คล้องไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ต้องเอา
เดี๋ยวหลุด
<laughs> ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ต้องเอาปลาแดงอะนะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
<laughs> เอ้ยดีครับ อ้าว
ขันไปแล้ว
สู้นะเต้ยไม่ได้วันนี้ นี่นะครับก็วนกันมาตกปลาแดงกันอีกรอบครับ คือตกปลาแดงที่นี่ก็ เหมือนแบบตีปลาแดงสักพักหนึ่งนะครับพอมันไม่กัดก็ไปตีกลางแม่น้ำตีปลาเบี้ยวต่อก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เหมือนมันโดนไปตัวสองตัวแล้วแบบ มันว่ายหนีอ่ะ แล้วมันก็ไม่ค่อยกัดแล้วก็ปล่อยสักพักหนึ่งแล้วก็มาตีใหม่แล้วมันก็จะกัดนะครับ ต่อปลาวะ
มันมา
หรือไปโดนข่ายหรือปลาวะ สู้ไปแล้ว
มันตื้อมาเนี่ย แต่มันมานี่แล้วนะ
เดี๋ยวกูดูก่อนว่ามันคืออะไร ไม่น่าจะใช่ปลาละข่ายป่ะมึงลากข่ายมาป่ะนะ
ไม่รู้มันคว้าตึบเลยนะ
ไม่แน่ ไม่วิ่งเลยนะ
เออ
อะไรติดข้างมาหรือเปล่า คืออะไรปลาเปล่าวะ ปลา เฮ้อ
ขึ้นเถอะ
คืออะไร ปลาวะ
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
เต้ยครับเฮ้ยโอ้โห
เอ้ยทำไมมันหมุนหมุนแปลกๆวะ
คืออะไรจะลองดูดิมาลุ้นกันว่าคืออะไร คืออะไรครับ ติดข้างมาเปล่า เล่นดีๆเต้ยเผื่อฟันปลา โอ้โห
เปล่าอ่ะ
ไอ้เต้ยจะหลุด อย่าปล่อยนะโอ้ยกูจิ้มมึงยังไงวะ เฮ้ย อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะหลุดอย่า
ใจเย็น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  ผมแม่งทิ้งไว้อย่างเดียวเลย
โอ้ย
ก็ว่าอยู่ว่าคว้าตับเลย เอาเลยรีบ เฮ้ยเฮ้ย
คลิปเอ้ย
ไม่ยอมสักทีวะ
จะหลุด
โอ้
โอ้ย
ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็นมือ
โอ้ยดีนะ ดีนะยังอยู่อ่ะ ได้ไหมสู้ได้ไหม เจ็บมันเจ็บไปแล้วล่ะ โอ้โหมันไม่ขึ้น
มันสู้แล้วรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้ว
เอ้ย
ถึงมันหมุนว่าเลยมันเกี่ยว
โอ้ยเต้ย ไอ้กูเกี่ยวยากจังวะ กูหลุดอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย
เฮ้ยเอายากเอาเย็นจังเลย
โอ้ดีนะเกี่ยวแน่นน่ะดวงมันจะอยู่ก็อยู่เนาะ เป็นไงมั่งเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงไงเห็นมันอยู่อย่างนั้นน่ะไม่ได้เข้าปากอ่ะ โอ้เนี่ยครับ กดดันด้วยคนนั่นน่ะ
ปักกระตื้อเหมือนต่อชิบหาย
ทิ้งดิ่งเลย
โอ้โหแล้วพี่เห็นไหมอัดมาไม่มีสู้สักแอก ใช่ ไอเวน
ตกปลา
Later.
แล้วมึงตีไป เล่นไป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  ก็ว่าอยู่ว่าตอน แล้วขอสับอยู่ไหนวะเนี่ย เตรียมแม่งสองอย่างเลย เฮ้ยเอาไม่ออกขอสับอะ
ตัวโตป่ะไม่รู้ว่ะ โอ้ วิ่งเยอะ
ก็ได้ครับ เก่งเลย ออกแล้วไป
โอ้ไม่ใหญ่หรอมั้งหรือว่าไงวะไม่เห็นว่ะ
ไม่เห็นเหมือนกันเห็นแค่น้ำบุยบุย
เตยน่าจะจับง่ายอยู่มั้ง
อีกตัวตอน เป็นไอ้นี่
ใช่
สวิงดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวนะ
ปล่อย ย้อนย้อนย้อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกดดันติดปลายคันไปแล้ว
กว่าจะรอดกันมาได้ จันเอกกว่าจะรอดเนี่ย
โอ้ รอดแถวจนได้
อันเขา หัวจะกินน้ำอยู่
เอ้ยก็บอกแล้วว่ามันโฉบเราอยู่นี่ดูนี่หมดเลย
กะลอกลายเลยครับเย็นเจี๊ยบกะลอกลายเลย
<laughs> เออให้กูบ้างเยี่ยนกว่าจะโดนน่ะ สุดๆโอ้วันนี้ผลงานก็ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยเน้นๆทั้งตัวเลย ใส่ประมาณ 7-8 ขีด
ตีตามไปแล้วไหมเมื่อกี้ไปกัดนะแบบมาแบบลายแบบเนียนๆเลยลงที่เดียวกันที่แกตีเป๊ะๆเลยผมดูไว้แล้วตอนแกตีลงไปอ่ะ
แต่ยังแขน
ผมดูไว้แล้วว่าแก ลายไหนแกกอเลยหรือเปล่าผมดูไว้หมดแล้วไม่ถามด้วยเห็นไหมล่ะ
รอดตัวกูรอดตัวเว้ย
สำหรับคลิปนี้นะครับผลงานก็เป็นปลาเบี้ยวปลาแดงนะครับเราได้กันหลายตัวอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลงรูปให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับก็จะมีบางช็อตบางมุมนะครับบางทีก็ถ่ายทันบ้างถ่ายไม่ทันบ้างนะครับลืมกดกล้องบ้างนะครับตกปลานะครับก็จะประมาณนี้แหละครับผมบางทีก็มัวตื่นเต้นครับผมถ่ายกันเองด้วยนะครับลืมกดกล้องบ้างก็มีนะครับสุดท้ายครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับผม
โดนว่ะ